สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ KKP Focus ค่ะ รู้ลึกรู้ทันการลงทุนโดยกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra เช่นเคยนะคะ พบกับปาล์มศินิดาเพชรเวียกุลค่ะ วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมมาฉายภาพการเติบโตและมุมมองต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในช่วงที่เหลือของปี สองพันสิบหก นี้นะคะ หลังจากที่มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับการลงประชามติของอังกฤษนะคะ ที่สุดท้ายแล้วก็คือ Brexit นั่นเองออกจากสหภาพยุโรปนะคะ ผลกระทบเชื่อมโยงที่เราจะมาฉายภาพกันในวันนี้นะคะ ส่งผลต่อการดำเนินนโยบายทางการเงินยังไงนะคะ แล้วมีมุมมองต่อการเติบโตของเศรษฐกิจต่อจากนี้ไปยังไง ช่วงแรกนี้ค่ะจะพาชมไปติดตามการพูดคุยแล้วก็รับฟังมุมมองนะคะ จากดรสุภวุฒิสายเชื้อจากบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนค่ะ